สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ Most Exclusive กับผมอั้นนันทวัฒน์นะครับ รายการที่จะพาคุณผู้ชมมาติดตามเรื่องราวดีๆ ในแวดวงวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี และนวัตกรรมของประเทศไทยนะครับ คุณผู้ชมครับ วันนี้ผมพาคุณผู้ชมมาชิมอาหารกันนะครับ แอบกระซิบบอกนิดนึงนะครับ รับรองได้ว่าถูกอกถูกใจสำหรับใครหลายๆ คนอย่างแน่นอน เพราะว่าอาหารที่เราจะมาชิมในวันนี้นั่นก็คือข้าวเหนียวทุเรียน ข้าวเหนียวมะม่วง รวมไปถึงส้มตำนั่นเองครับ ว้าว พูดแค่นี้ เชื่อได้ว่าหลายคนน้ำลายสออย่างแน่นอน แต่จะบอกนิดนึงนะครับว่าอาหารเหล่านี้เขาได้ผ่านกระบวนการทางด้านวิทยาศาสตร์ ให้อยู่ในรูปแบบหนึ่ง แต่ว่าจะเป็นอย่างไรและอร่อยแค่ไหน เดี๋ยวช่วงนี้เราไปพูดคุยกับเจ้าของผลิตภัณฑ์กันดีกว่า อย่ารอช้าตามผมมาด้านในกันเลยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้เรื่องราวที่เราจะพูดคุยและนำเสนอนะครับเป็นนวัตกรรมทางด้านอาหาร ซึ่งถ้าเราพูดถึงผลไม้ที่นำมาทำเป็นอาหารหรือว่าขนมหวานสองชนิดนี้นะครับนั่นก็คือข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวเหนียวทุเรียนโอ้โหเชื่อได้เลยนะครับว่าหลายคนรู้จักและก็คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีรวมไปถึงเคยรับประทานกันเป็นประจำอยู่แล้วนะครับแต่ว่าวันนี้จะบอกกับคุณผู้ชมแบบนี้นะครับเพราะว่าเขาได้นำเอาอาหารสองชนิดนี้มาแปรรูปโดยผ่านกระบวนการฟรีซดายนะครับหรือว่าภาษาไทยนั่นก็คือการทำแห้งแบบแช่เยือกแข็งก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกรูปแบบใหม่สำหรับใครที่ชื่นชอบการรับประทานทั้งข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวเหนียวทุเรียนเป็นทุนเดิมอยู่แล้วอีกทั้งผลิตภัณฑ์ที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะครับเพิ่งจะได้รับรางวัลการันตีมาด้วยนั่นก็คือรางวัลนวัตกรรมแห่งชาติส่วนหน้าตาและก็รสชาติจะเป็นอย่างไรวันนี้เราได้รับเกียรตินะครับจะพูดคุยกันกับเจ้าของผลิตภัณฑ์แบรนด์อาโรอินะครับขอต้อนรับคุณอาลีนาหมวดทองหรือว่าคุณโอมครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับขอต้อนรับคุณโอมเข้าสู่รายการ Most Exclusive นะครับวันนี้ต้องขอบคุณนะฮะที่สละเวลามาร่วมพูดคุยและนี่ก็คือเป็นผลิตภัณฑ์ทั้งหมดที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้นะฮะแต่ว่าก่อนอื่นขออนุญาตถามสักนิดนึงเพราะว่า ชื่อเนี่ยค่อนข้างที่จะเตะหูอยู่เหมือนกันสำหรับ
ค่ะ
อาโรอิ ฟังดูผิวเผินอาจจะเหมือนเป็นภาษาญี่ปุ่น ถามคุณโอมสักนิดนึงนะฮะว่า อาโรอิ เนี่ยมีความหมายอะไรไม่เอ่ยถึงได้ตั้งชื่อแบรนด์เป็น อาโรอิ ครับ
คือมันมาจากสโลแกนของเรานะคะว่า
ฮะ
เราจะต้องทำอะไรมันก็ต้องอร่อย ก็เลยใช้คำว่า อาโรอิ ที่มันไปเล่นคำกับคำว่าอร่อยอะค่ะ
อ๋อฮะ
ใช่
ถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะฮะ ภาษาอังกฤษของแบรนด์นี้ก็คือ เอ อาร์ โอ ไอ นะฮะ อ่านก็คือได้อีกแบบหนึ่งก็คืออร่อยได้เหมือนกัน
ค่ะ
แต่อันนี้อย่างที่คุณโอมบอกเล่นคำสักนิดนึงนะฮะ ก็คือ อาโรอิ นะฮะ ให้มีจุดสนใจนะฮะว่า เอ๊ะ ทำไมถึงตั้งชื่อนี้นะฮะ อันนี้ก็เลยเป็นที่มาที่ไปของการตั้งชื่อ
ค่ะ
ทีนี้เข้าเรื่องเลยละกันนะฮะ ทำไมนะฮะถึงได้เรียกว่านะฮะเลือกแล้วก็ตัดสินใจมาทำเป็นสำหรับข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนฟรีซดรายนะครับคุณโอมครับ
คือมองว่าตัวข้าวเหนียวทุเรียนกับ เอ่อ เอ่อ ตัวทุเรียนกับมะม่วงเนี่ยนะคะ เป็นผลไม้ที่เรียกได้ว่าจะเป็น เกิดจะเป็นแบบสัญลักษณ์ของประเทศไทยเลยก็ว่าได้ คือฝรั่งหรือต่างชาติมาก็จะนึกถึงทุเรียนกับมะม่วง ก็เราก็เลยแบบว่าอยากจะเอาทุเรียนกับมะม่วงเนี่ยมาทำอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
คิดว่ามันมี potential ที่แบบว่าน่าจะไปได้ไกลอะค่ะ อืม
อืมก็เลยตัดสินใจนะฮะเลือกมาทำเป็นข้าวเหนียวมะม่วงแล้วก็ข้าวเหนียวทุเรียนนี้
ค่ะ
ก็คือเราพุ่งเป้ามาที่สองตัวนี้เลยใช่ไหมฮะไม่ได้มีแบบว่านะฮะเป็นอยู่ในภายในใจเป็นอาหารอื่นๆหรือว่าขนมหวานอื่นๆเลย
ใช่ค่ะ คือพุ่งเป้าตัวนี้มาเนื่องจากว่าที่บ้านก็ชอบทานกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับเรามีการหาข้อมูลอะไรยังไงไหมครับอย่างที่คุณโอมเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะมะม่วงกับทุเรียนโดยเฉพาะถ้านำมาทำเป็นขนมหวานก็คือเป็นข้าวเหนียวมะม่วงกับข้าวเหนียวทุเรียนคือโดยปกติเนี่ยก็คือถูกอกถูกใจสำหรับคนไทยอยู่แล้วแต่ทำไมถึงคิดว่ามันน่าจะเป็นขนมหวานหรือว่าเป็นอาหารที่น่าจะถูกอกถูกใจสำหรับชาวต่างชาติด้วย
ค่ะและ ใช่ คือปกติคือที่ที่คือเรียนเคยเรียนอยู่ที่ญี่ปุ่นนะคะ
ฮะ
แล้วก็ตอนอยู่ญี่ปุ่นเนี่ยคนญี่ปุ่น crazy ทุเรียนกับมะม่วงมาก
อ๋อฮะ
แล้วก็มีเพื่อนจีนเยอะ เขาก็จะเวลาเขาถามเราพอรู้เราเป็นคนไทยเนี่ยก็จะถามถึงแต่ทุเรียนมะม่วงทุเรียนมะม่วงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
แล้วก็เคยทำ research ดูก็รู้ว่าคือนักท่องเที่ยวชาวจีนเนี่ยเวลามาเที่ยวประเทศไทยอ่ะส่วนใหญ่คือจะหาแต่ทุเรียนเป็นเป็นหลักเราก็เลยคิดว่าสองตัวเนี้ยแหละ
ฮะก็คือทั้ง mango แล้วก็ durian
ใช่ค่ะ
นี่คือเรียกว่าไม่ว่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นชาวยุโรปชาวต่างชาตินี่คือส่วนใหญ่จะค่อนข้างที่จะคลั่งไคล้หรือว่า crazy สำหรับขนมหวานหรือว่าอาหารประเภทนี้เป็นทุนเดิมอยู่แล้ว
ค่ะ
นะฮะและโดยส่วนตัวแล้วครับคุณโอมคุณโอมเองหรือว่าคนในครอบครัวคนใกล้ชิดชื่นชอบสำหรับการทานทั้งข้าวเหนียวมะม่วงและข้าวเหนียวทุเรียนเป็นทุนเดิมด้วยหรือเปล่า
ใช่ค่ะชื่นชอบอยู่แล้วแต่ว่าคือมันกินได้เฉพาะช่วงในฤดูของมันอะไรเงี้ยแต่ถ้าเราเอามาผ่านกรรมวิธีอะไรสักอย่างหนึ่งที่สามารถเก็บรักษาได้นานแล้วกินได้ในทุกๆฤดูอยากกินเมื่อไหร่ก็ได้เนี่ย
อืม
เราก็เลยคิดค้นเจ้าตัวนี้ขึ้นมา
อืม
ให้เราได้กินได้ตลอดเวลา
ครับกินได้ตลอดเวลาแล้วก็ถือว่าเป็นอาหารที่สามารถติดไว้นะครับภายในบ้านนะครับอยากที่จะรับประทานตอนไหนก็หยิบขึ้นมาฉีกซองแล้วก็ทานได้เลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ณขณะนั้นนะครับแน่นอนว่าเรื่องของการแปรรูปนะครับอ่าอาหารต่างๆนี่ก็คือถ้าในประเทศไทยการถนอมอาหารก็มีอยู่หลายวิธีทำไมถึงเลือกทำมาเป็นแบบ Freeze Dry เนี่ยครับคุณโอมครับ
คือจริงๆแล้ว freeze dry คือการอบแห้งชนิดหนึ่งอะค่ะเพียงแต่ว่าเราอบแห้งด้วยจุดเยือกแข็งคือใช้ความเย็นซึ่งการใช้ความเย็นเนี่ยมันดีกว่าการใช้ความร้อนตรงที่ว่ามันจะรักษาคุณสมบัติของตัวอาหารได้ดีกว่าคือเรียกได้ว่าเกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยอะค่ะก็คือทั้งรสชาติกลิ่นของมันเนี่ยคือแบบว่าจะเหมือนก่อนที่เราจะเอาเข้ามาอบแห้งคือคือทานเราจะรู้สึกว่ามันเรียวค่ะ
ครับ อื ม อ๋อครับคำว่าจุดเยือกแข็งนี้มันมีอุณหภูมิไหมครับหมายถึงว่าอุณหภูมิต้องกี่องศา
ก็จะติดลบเลขสองตัวค่ะ
อ๋อติดลบเลยใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
ก็ถือว่าไม่น่าจะทำง่ายเสียทีเดียวก็น่าจะยากอยู่เหมือนกัน
ค่ะ